กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน สบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้ทุกคนเอ้ยมื้อนี้ก็มีงานแจกอีกแล้วทุกคน งานแจกอันอ้ายน้องเอ้ยน้องนะ สิเฮาไปซอยเพิ่นก่อน ก็พายติบข้าวบักใหญ่ทุกคน เอาข้าวมานึ่ง หนาวอีกแล้ววันนี้ก็ หมอนค่ะก็ตื่นนอนนะทุกคน หนาว
อ๋อ อ๋อไปซอยเบรกพระเจ้าก่อนทุกคนเนี่ยตื่นสาย้
โอ หนาวหน้าจะช่วยละ
ช่วยได้
แล้วเด้
ดูแล้ว ดูแล้ว
เอ็ดกาแฟ
เอาลูกเราปล่อยเอาเท่านั้นบ่เข้าแล้วเอา
เดี๋ยวโทษเสื้อหันละลูกเอาโทกาแฟนะ
บ่ได้
เออเฮ็ดอันนี้จังสำบาย
เอาไม่ง่ายเนาะ
ดีกว่าเอาเป็นซองเนาะมันน่ะ
เอากาแฟมันพี่โล เจ้าเรียกว่าเอาพี่โล
แล้วก็ขี้มันน่ะเอาไปทอดซะห้างเป็ด
อืม
เขาชื่อหลายเฮ้ยชื่อหลายไม่มีโกโก้บ่
น้ำปูนแล้วแล้ว ไม่เชื่อมั้ย
เด็ ยกขโมยเม็ดทด พอนะเฮ้ยพอนะ
พันว่าเชื่อนั้นเอ็ดเอ็ดสองตู้ก็ได้
มือแรงได้
มื้อแรกเอาไหม
แมลงสิไปเอาอีกอยู่ พ่อซะตัวนั้นจังไว้เชื่อตัวนี้ละ
บ่ได้เฮาก็เติมน้ำอีกไว้นะน้ำเท่านี้จะได้เอาน้ำมาเติมไม่ได้
อืม กาแฟ กาแฟสด
กาแฟบ้านๆ
แบบนี้แล้วเนาะเขาเฮ็ดขายเนาะกาแฟนมกาแฟเพิ่นเสื้อกระติกไงดิ
อันนี้แหละค่ะว่ากาแฟบ้านๆ หอมเด้ ที่มันนี่นา ดีแบบเป็ด
ได้ภาพ
เป็ดอืม
ปีแล้วนี่เด้เอามือซื้อเด้ซะจะ
อืม
อืม
ไปที่เราเห็นว่า ทำไมมันไม่ได้ตายมาโหด
อืม
เอามือ
ของอันเครื่องบำรุงผู้เฒ่า
เครื่องบำรุงบ่นี่นะ
อืมบำรุงผู้เฒ่า
ขั้นขั้นแม่นห้องข่าวนะว่าเครื่องบำรุงแล้วนะขั้นแม่นเด็กน้อยกินจะก็เป็นนั่นนั่นนี่
เออนะ
<laughs>
แม่นเด้อครับเตอ
ต้มท่อมน่ะแม่ทองยิ่งน้อย
อืม
เออ
กาแฟของผู้เฒ่า
คาเฟ่เด็กน้อยหนึ่งก็ได้
อันนี้กาแฟนมเนาะ
นี่คาเฟ่ผู้เฒ่านะคาเฟ่เด็ก
กาแฟแทน
แม่
น้อย
เสื้อนม
ม่านกินบ่ได้
อ่าได้เจอนม
ดีนะ
อืมกินบ่ได้กาแฟ
อืมแค่หน้าตามัน
กินได้แต่โอวัลติน
เออ
อืม เออ
อันนี้ของผู้เฒ่าได้จบเอ้ย
โอวัลตินนะของผู้ใหญ่คาเฟ่นะของผู้เฒ่า
สักแงกๆ มาย่าได้ซื้อแตงโมมื้อนี้เด้
โอ้งอดบ้านนี้ไม่ได้พี่ได้งอดเลยสับเฮ้ยนี่บ่มีดูงอดเลย
อืม สิมาปอกมะพร้าวก่อน
ต้องเลย
ไปเพิ่นนะนะ
ของฮาน่ะ
ไปไปเด้อ
โอ้ป้าเปิ้ล
เฝ้าส่วนมันแล้วบุญผู้เขาจะไปเอา
ป้าเปิ้ลบอกพาถูกแล้วเนาะ
คู่แล้วหม้อนะ
ฮะ มา
อ่าเอาเพื่อนนั้นเลยนะเอาเพื่อนคนนั้น โอ้ ตะหวานเท่
อ๋อบัดนี้
บ่ โบกถึงมือเขาเลย
โอ้โห แล้วมันมีเชิงหรือเปล่าเปล่ากะ
อ่ะอ่ะ นายนี่ นี่ หวานอยู่วะ
อืม
เอาตาละ
เยอะเออ
ก่อนมะพร้าวซ้ำ อืมพริกเยอะนะ ก้อยซีนได้ <laughs> หาล้างมือแล้ววะ
ยันบ่เข้าใจบ่
มากินข้าว
มาแต่บ่อื่นมันไกลหรือเปล่า
ว่าดีคือดีบ่
บ่เอิญแหละ
ยานบ่อิ่ม
นักกินโลด
<laughs> ยานบ่อิ่ม
เอาว่าดูชื่อไม่เหลือมีแต่วัดไทยวัดกุแค้นเขาไม่เขาเอา
อืม
กินข้าวกับ
กินข้าวกินข้าวอืม ไอ้คำยังไงเยอะ
คำใหญ่ยามันหล่นบ่
แม่มึงก็บ่เห็นแม่มั้ย
เอาเฮ้ยตัวนั้น
คัดมึง
อืม
ก็คือหักเลยเฮ้ย
เราคัดเราอันนั้นเราเนี่ยตัวละ มันคืออะไรมา
หกแก้ว หล่อเพื่อ
มึงจีง่ายปะ ตัวซุก ตัวซุกทั้งพี
กินดิบได้อยู่
โถ
เพื่อหน้า
โง่จังโง่
<laughs>
โง่จะปิ้งปิ้ง
หนาวอีกแล้ว
ชิมอนแต่เก้าเคยลักอายก็กิน
อืมอายนะ
สองสามคำยา
เดี๋ยวนี้เจอคำใช่มาตุ่ม
เก้าสิบโมงเว้าลายก็ยากพร้อมนะ อิ่มไว้
ให้พอบ่
ให้พร้อมอ่ะ
อืม
มาเด้อ ต้องอายดิ
เขากินแต่สองโมง
มึงไปมึงไปมึงเลยถามเขาได้เลยถามแล้วโทรเอามา
หมดแล้วพระเจ้ามันเห็นว่าได้ส่งพวกวนคนไหว
ไปล่างถ้วยและล่างเชือก
เฮ็ดอันนี้ก็เป็นเถอะเนาะ
มันจะอ่อนเฮ็ดมันเบิ่งเบิ่งมันเฮ็ดมันเอาเฮ็ดมันเอามีดบ่เฮาเฮ็ด มันหมุน
ผันย้องไปย้องมาเจอโหโป้มือจนบินวะ จีดหัวโป้มือเจ้า
กินละ
ข้าว ข้าว
นี่ได้
กินลองเบิ้งหนึ่ง
สองสองอัน
กินกินแล้วกินลายได้เต็มจ้อ
ตัวนี้ตัวตัวยืดนี่เลย
ว่าเขาเอามากินสองไหน
ชง
อืมเป็นมาละ คือเรื่องของคนมันไม่
อืมนี่ก็แม่นเลยถูกฟัง
พอแล้วสามอันละ
เนี่ยเลยต้องการเนี่ยเลย
เดี๋ยวจะพูดนะเอาบ่
เมื่อละมี
หุ้งกับสามน้อยนึงพอดี
เออ
มีอยู่มุ้งสุดเลยเนาะ
เราเองเดี๋ยวแป้งแข็ง
ให้ ก้นกระโบยรู้
อืมเดี๋ยวมันทิ่มไหน
บีดนี่แหละ
มันบ่ได้ฮ้อนแน่
โทษเขาไปซื้อกระโบยให้เขาอีก
เฮ็ดพักผมจะมาตัก
เต้
นั้น
อันเดียว
อืมอันเดียวแล้วกันทอดชะโอนี่มันบอกเป้ยนะมันกันเสิร์ฟมาเชิมแข็ง
โอ้ยข้าวไม่เปื่อยเลย
ไอ้น่ะคูดหลายได้ตัวป่อยนะ
อันนี้อันนี้เนี่ย
อันนั้นละย่า
พูดอันนั้นหนัง
ข้าว
เออเอานั้นละย่าเอาได้มันตับกระอากลากอยู่หั่นนะ อืมมันไปตะกินพี่เลย
ข้าวจะบอก นั่งอะไรล่ะนี่
เปิดละ
ย่าพูดเอาทนนอกมันละย่า อืมย่าไหมเออเยอะแล้วก็กิน
ไปยากกินไปนี่นะ ไปใช่เดียว
เอ้า
ทุกเปื่อยเนี่ยนะต่อ อุ้ยบ้องเนี่ยเปื่อยแหละนั่นจะว่า
ผ้ากินไหม
ฉันเลยค่ะบนนั้นเลยมาเอาเพื่อน
นะเฮ้ยตัวนี้
เป้ยแท้นะ
ปาด
สุกแล้วป้าแล้วนะ
เข้า
เฮาตัวนั้น
ข้าว
เช็ดเล็บคักเลย
ตัวนี้นะ
เออ
ข้าวแล้วก็หักซื้อแต่หึงตัวนี้หักซื้อในประทันในข้าวให้เขาเลย
อืม
นี่นะแต่หึงมันเช่นแล้ว
เช็ดเล็บคัก
งัดเงินป้ามันนะ
อุ้ยเล็บหลายตื่นหลายแซ่บ
นะของป้านะนะ ป้ามันแลบของเจ้า นะอ่ะตัวนี้
ตัวนั้นผมห้าวกว่าลูก
มันซื้อใหม่
ซื้อใหม่พ่อจะซื้อมือประตูนะนี่นะ
เออ ไปก่อยไหมเฮ้ย
อืมตัวนักเติบได้ เอาหรอ นะเนี่ยคนนี้คนไทยเนี่ยงานเช็คชื่อ ก็ไม่รู้แม่เปียวเนาะ
ไปเอากระปุ้นกันมาเนาะเร็ว
มาแต่ดูกุมาร นึ่งข้าวไล่
โมงก็เอามานะ
เออพ่อจะพ่อนึ่งข้าวช่วยพ่อจะได้มา
เออถูกแล้วแต่เจ้ามานะ แม่ว่าแล้วโมงห้าหกโมง
มาแล้วพ่อนึ่งแต่เพื่อเลยพ่อน่ะมาเตือติ๊กนึ่งแหละ พ่อติ๊กนึ่ง
แล้วแล้ว นี่ซุปโคตรเลย
แล้วแหละ จืด
โตบ่นี้นะ
อืมตัวนั้นเหมือนกัน
เมียนเขามาหึงเนาะมาหึง
เพราะเขาเนี่ยก็ห้ากับปิดเอาของเขาไอ้เมฆนั่นแหละ
อืม
ไม่เหมือนโก้ย
พ่อจะมาแม่
เปิด
ต่ำมันต่ำ
ห่อข้าวต้ม
บ่ได้งาม
อืม ยำนะกินได้เลย
มันสุกก็กินได้เลยย่า
อืม ใส่โกยพร้อมเนาะ
เห็นผู้เจ้าในโทรศัพท์พอดียัง ซับไปตลาด
ว้าคืองามแท้วะ
ไปตลาดเขามาถ่ายรูปเอาไปขายหนูนะเด้ เอาได้
เบิ่งบ่เอาเพื่อวะเพื่อวะ
เอาได้เอาดีๆได้เขาเอานะ
มีถึงซ้ำตัวนี้นะโต้มีถึง
บัดไปเบิ่งโทรศัพท์ไปเห็นรูปผู้เจ้าขายหนูพอดีนะ มันนั้นมันมีเห็นมันก็อีนั่นเขาว่าเขาเห็นเจ้าน่ะมีเห็น
เขาไม่ได้ส่งบ้านเฮา
น้าแม่เปิ้ลแม่ขายหนูอยู่ตลาดเขามาเล่นมาเล่นเจ็บอ่ะ โอ้แล้วเขาก็ยังบอกเขาก็ยังตื่นได้แต่เขาก็ตื่นเฮาอยู่
งามเลยเนาะ
ป้าเอ้ย เมื่อเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์เห็น
ตักมาเสิร์ฟ
พอดี
ไม่ใช่ลมเข้า บ่มีเลิศบ่
ชื่อ
อีกแล้วนะ
เมาได้นะข้าวปุ้นนี่ได้
กูละ ตากอีหม้อหนึงก็ได้หน่อนั้น
ไม่ยอมเอากินแต่ไม่ยอมกินเส้น
เอาละมึงกินฮอดสารที่จับเลยเนาะแม่นหมูละเหลียวบังเวดินฮัน
น่าจะกินน้อยแต่ปลาพอดีแล้วตัวนี้มันน้อย
อืม
อันนี้เด้อ
ซีมเบิ้งซีมเบิ้ง
โอ้ยอีแม่อยากกินน้ำอีแม่อยากกินน้ำ
เอากินแน่อีแม่เอ้ย
กินเองหมด
กินข้าวปุ้นอีกแล้ว เดินเยอะมันน่ะ ผู้หนึ่งได้ข้าวปุ้นผู้หนึ่งได้น้ำ
จะไปจมทบจากการได้ต้อนเนาะ
นะคะมีมีถ้วยมีโบงน้ำมีนี่
เอา กินข้าวปุ้น
คิดว่าหมู่ ยายหา
เข้าไปยัง
ชิเลอร์สับบนนี้โชย
หรือพนานเอาไป
เลยมาลายอยู่การทะลุกินข้าวปุ้น
อืม
เป็นไง เป็นจัด
ไปเลยเดี๋ยวนี้นะงานไหม งานละ
แซ่บ
กินน้ำแล้วมาช่วยนึง
โทษนะ
รสชาติสีหวานๆหน่อย
เอาไปว่าก็อ่อน ขึ้นมาเมื่อแล้วซื้อไปน้ำเพิ่ม
อืม
เครื่องนั้นนะ น้ำตาลนะซื้อรถที่ไปเถอะเพื่อเอสซื้อฮันซื้อ ขนอนะซื้อจะ ห้าโล แจกบ่ มันถูกใกล้เลยอืม
เลยได้กินแล้วบอกเขาปนโหต้อย
บ่ตอนแรก อันนี้นะให้เพิ่น
อย่าปิ้งปลาปลาซ่า
มันอันนั้นมันแข็งบ่ ดำยำอ้อ เฮาน่ะเอากระซ้ำมาเสิร์ฟ
เออคนละต้นเต็มแล้วต้นใหญ่เนี่ย
เบิ่งดีกว่าป่าเพิ่นอะ <laughs> อย่างลอย
มาหยะ
ปิ้งป่ากับปิ้งปิ้งโง่เช่นกัน
เปิดไปร้านนี้เลย
เออ หลายหม้อหลายแฮะ แล้วก็เอาตัวนี้ตัวลงนี่บ่ ลาบ
โอ้ถ้าเจอโคตรสี่ก็เว้านะแนวเลิก
ไปไปฮอดแล้วกุดแค่น่ะมันบ่เห็นเจ้าของ แล้วก็เฝ้าคือสิแม่น
หวานเลยเบอร์โทรเขาก็ไม่ได้แล้ว
เบอร์โทรเขาก็มีเบอร์โทรติ
เพราะเราจาก บ่แล้วไอ้แม่ไอ้จมไปเมื่อกี้นี่จึงได้ไหลเข้าไปนะข้างน้อยนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืม ไปนั่งเฝ้านั่น
เชื่อสิเลยนี่
เท่านี้
พอละชมชมละ
พอแล้ว
ชมลายเด้ บัดบ้านนี่ก็คือว่าลายเลยๆนะ
กินบัดนี้
ตัวเริ่ม <laughs> แค่อัน
สามเธอผมว่านี่แม่นได้สาดชมปะเลอใดกระปุ่นติด
ฮ่า มันเสื้อซ้ำบ่ป้ามันเลิกโคกยัง เว้าลูกละพันคนจะคิดว่าสองอัน สองอันกันอะไร
โอ้แซ่บ
นี่มันซื้อ
ฟ้ามันโทรก็ยังยิบยังฟ้า
มันเคยจะแล้วแบบว่าความกระโดด
บ่ต่ำแล้วแล้วก็
แล้วแล้ววันนี้นะอันยาย
ย่อข้าวเหรอ
ตุ่มพุ่นเนาะ
พักเลยบ่
ย ายไหมยายโลดพักนะ
อ้าวไปดูจับไป
ยายโลดพักกับข้าวนะ
ยายเข้าเข้ากับพักบ่
เออ
แม่ไปยายพักยายเข้า
ไม่เห็นกินกับกับข้าวเนี่ย
ยายข้าวยายน้ำยายพักยายมี่
แล้วก็เอาท่านกูไป
ขึ้นเฮินบ้างรู้ซ่า
ท่องได้ไหน พักนะตุ้งนะยังไม่ได้ได้
เอาขึ้นเทิงเซ่ตรงนี้ตัวนะ
ข้าว
ตักลาบตักแกง
เข้านะโจ๊กหมด
ยังอยู่ใดนะยังหลายอยู่
ยังอยู่ในติ๊บนี่นะ หน้าติ๊บนี่เต็มนะ
ไป
พ่อบ่
ได้
ติ๊บนี่ก็ยัง
แม่จกจกเติมอีก
โตนะสามห่อหนึ่ง
ยังยังยังหลายติ๊บอยู่
มาสิโจ๊ก เออไป
เออเออ ไป ยังอยู่นี่ข้าวนะ
บ่จะได้ติ๊บติ๊บนั่นเด้
โบงนี่
ติ๊บนั่น
ชิเลอร์โบ้งนะ ตามมาเฮ้ยล่ามนะ
ยังปะ
ยัง เออ
ติ๊บยาได้ติ๊บนี่นะมา
กินที่ข้าวเจ้า เออ
อีขับเริ่มเอกลองกระเลนเชื่อนี้นะ
กินข้าวเย็นอีกแล้ว
ต้องหลอม ตีถงก็ได้เฮ้ย จุก ได้ถุงบ่เอาอีกบ่ ถุงเดียวนี่บ่เออ
อย่างอีผ่าหนึ่ง
มา
อีผ่าหนึ่ง
มาผ้าหนึ่ง
กินข้าวเที่ยงนะบัด ตักมากิน <laughs> คำใหญ่ๆ มืดแล้วเนาะต่ำหุ่งนะเนาะ โอโทซ้ำ แซ่บอยู่บ่ยายาต่ำหุ่งแซ่บบ่
หมดแล้วเอ้าแซ่บได้
ถ้าเบิ่งบัดอันบัดเขากู้มากเลย
ยกกระเชือทงแล้วได้เป็นมัดเป็นมัด
ไปทุกคนเอ้ยล้างถ้วยล้างโบ่งกินข้าวกินน้ำย่อข้าวย่อน้ำเพื่อเจ้ากันแล้วและมื้อนี้ก็บ่ได้มีพี่เดือหลายสมโมก็สิเมื่อเหินก่อนทุกคน เพราะว่าเวะกะแล้วได้แหละตอนแรกยังมาใหม่อีกนะ มื้อหากินมาแตงโมอยู่เหินก่อนทุกคน มาพากินมะโม่อยู่หานทุกคน หาเลือกก็เด้อ มากินแตงโม
ลูกคนละเออ นะ น้ำบ่ ได้เนี่ยเออ น้ำบอกความที่นะ ลูกชายนี่แหละหลาน ได้เนี่ยนี้ เลยละ นี่คิดที่นี่ป้าคิดที่บ่ ลงสอบพันละบาทต้นห้อยนั้นนะ
เออ อ่ะ เอาเงินตั้งอันนี้ป้ายันเอ้ยเอามือยันยืดมันดิ้นอยู่ ป้าโน่นมันมันนอน เออ เออ เออไปไปแกะกินพร้อมน้องน้องมันทาย เอาครับ
มืดมืด
อีน้อยๆนั่นเป็นคนเข้าใจแต่น้อยนะ ก็ยัดความมันมันหูจักน่ะปวดใหญ่
เอาโอเคทุกคนเอ้ย กินมาแตงโมอิ่มแล้วบัดนี้จนกินอยู่พื้นผัดมันบ่แล้วทุกคนเอ้ยกินติ๊บๆตับๆไปหมดนั้น สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปในพบพอเดี๋ยวไม่คือเก่าทุกคนบ๊ายบายตอนแรกกะสิไปซอยเพิ่นคือเก่าแล้วทุกคนเอ้ย มาเอาคลิปลงเฮอ เอฟ ซี เบิ่งก่อนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย